การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม สาม มีงานทำมีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี
สวัสดีค่ะ ดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงปัทมาภรณ์ ศรีสุระ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จากประสบการณ์การทำงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาตลอดระยะเวลา สาม ปี ดิฉันมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดคุณภาพ ประสิทธิภาพ และประสิทธิผล โดยยึดหลักความซื่อสัตย์สุจริต ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ บริหารงานด้วยความสุจริต ยุติธรรม ตามมาตรฐานวิชาชีพ รวมถึงส่งเสริมและสนับสนุนด้านการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถเต็มตามศักยภาพ สนับสนุนบุคลากรให้มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างรอบด้าน ด้วยเหตุนี้ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียน ด้วยบทบาทหน้าที่ของการเป็นผู้บริหารสถานศึกษา จึงคิดค้นนวัตกรรม รูปแบบเพื่อที่จะใช้ในการพัฒนาขับเคลื่อนสู่โรงเรียนสุจริต เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่ดี ครูและบุคลากรทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข ดังนั้นจึงขอนำเสนอนวัตกรรมการบริหาร ในวันนี้คือ
บี ดี แอล วาย Steps เป็นนวัตกรรมรูปแบบที่ใช้ในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่ดี มีความรู้คู่คุณธรรม ตามนโยบายของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนคุณภาพ ความรู้ก้าวหน้า คุณธรรมก้าวไกล ดังนั้น ดิฉันจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีคุณธรรม โดยเฉพาะคุณธรรมด้านความซื่อสัตย์ ประพฤติปฏิบัติตนตั้งมั่นอยู่บนความสุจริต มีวินัยในตนเอง และรู้จักเสียสละต่อส่วนรวม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ประกอบดังนี้ เป้าหมายในการนำนวัตกรรมมาใช้ ซึ่งได้แก่ B Basis วางรากฐานการปลูกจิตสำนึกที่มีคุณภาพ D Demand บรรลุความต้องการและปัญหาของนักเรียน และบุคลากรในสถานศึกษาในการพัฒนาตนเองด้านต่างๆ L Leadership พัฒนาทักษะภาวะความเป็นผู้นำ เป้าหมายคือคุณลักษณะ ห้า ประการ ซึ่งได้แก่ ทักษะกระบวนการคิด มีวินัย ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ Y Youth Development พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ ควบคู่กับการใช้หลักการ การบริหารเชิงกลยุทธ์ Strategic Management ทุกคนมีส่วนร่วม Teamwork บริบทและสภาพแวดล้อม Environment นโยบายของสถานศึกษา Policy และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง Sufficiency Economy ข้าพเจ้าได้ขับเคลื่อนร่วมกับฝ่ายบริหาร คณะครู และได้รับความร่วมมือจากชุมชน โดยเฉพาะการส่งเสริมให้หากิจกรรม เพื่อการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน โรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด ให้เกิดขึ้น ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง มีทักษะกระบวนการคิด สอง มีวินัย สาม ซื่อสัตย์สุจริต สี่ อยู่อย่างพอเพียง และ ห้า มีจิตสาธารณะ โดยมีการขับเคลื่อนร่วมกับการจัดกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน จนเกิดผลงานที่มีคุณภาพสูงขึ้นตามลำดับ การพัฒนาลักษณะความเป็นคนดีของนักเรียนโรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอดนั้น ใช้นวัตกรรมการบริหาร บี ดี แอล วาย Steps สภาพปัญหาและคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สภาพสังคมไทยปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้นักเรียนมีค่านิยมที่แตกต่างไปจากเดิม เน้นทางวัตถุมากกว่าการพัฒนาทางด้านจิตใจ ก่อให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ไม่มีระเบียบวินัย ขาดความเสียสละเพื่อส่วนรวม การแสดงออกที่ผิดศีลธรรม เกิดปัญหาสังคม โรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด จึงมีความตระหนักและให้ความสำคัญที่จะพัฒนาคนให้เป็นคนดี โดยเฉพาะการยึดคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา มุ่งสร้างคุณภาพชีวิต และสุขภาวะที่ดีสำหรับนักเรียน รับผิดชอบต่อสังคม รู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ โดยมีวิธีการดำเนินการให้บรรลุผลดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง การเลือกวิเคราะห์ปัญหาความต้องการและความจำเป็นในการพัฒนา มีการศึกษาภูมิหลังและความต้องการของนักเรียนและบุคลากร จากเอกสารรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา และเอกสารรายงานของฝ่ายกิจการนักเรียน พบว่านักเรียนมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ทั้งในและนอกห้องเรียน ซึ่งส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ขั้นตอนที่สอง ใช้กระบวนการนวัตกรรมการบริหาร บี ดี แอล วาย Step มาใช้ในการวางรากฐานปลูกฝังจิตสำนึก มุ่งการทำงานแบบมีส่วนร่วม รวมพลัง ร่วมสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ พร้อมทั้งบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันทุกฝ่าย พัฒนาภาวะผู้นำ มีการดำเนินการนิเทศภายใน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบ และนำผลมาวิเคราะห์สะท้อนผลตามจริง ประสานแลกเปลี่ยนพัฒนากิจกรรม ถอดบทเรียนแต่ละกิจกรรม เพื่อเป็นการจัดการความรู้ ร่วมกันทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน และภาคีเครือข่าย โดยดำเนินงานพัฒนาทุกขั้นตอนภายใต้การบริหารเชิงกลยุทธ์ กำหนดเป้าหมายที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ และบริบทของโรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด ทุกคนมีส่วนร่วม ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายร่วมคิดตัดสินใจ ร่วมกันวางแผน ร่วมทำงาน และตกลงร่วมใจให้โรงเรียนบรรลุเป้าหมาย มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัยเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด รับนโยบาย โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มากำหนดเป็นนโยบาย เป้าหมาย ในการพัฒนาโรงเรียนให้มีคุณภาพเชิงระบบ และการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้ามาบูรณาการทุกขั้นตอนของกิจกรรม ซึ่งนวัตกรรมนี้ได้นำมาใช้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้เห็นผลเป็นรูปธรรมชัดเจนว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด เป็นผู้ที่มีความเก่ง และเป็นคนดี นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนได้รับการสนับสนุนให้เข้าร่วมการประกวด ซึ่งเป็นการพัฒนาตนเองในรูปแบบการแข่งขันในระดับต่างๆ ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง และได้เข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และหลักธรรมาภิบาลในสถานศึกษา หลายรายการ ดังนี้ กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ของผู้บริหารสถานศึกษา กิจกรรมการใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กิจกรรมบริษัทสร้างการดี และกิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ของครู ภายใต้โครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งทั้งสี่รายการ ไปแข่งขันต่อในระดับภูมิภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้รับรางวัลดังนี้ กิจกรรมการใช้และประเมินหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ได้รางวัลระดับคุณภาพดีเยี่ยม กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice ของผู้บริหารและครู ได้รางวัลระดับคุณภาพดีมาก และรางวัลบริษัทสร้างการดี อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านแดงเหล่ายอด ได้ทำการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และได้นำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษามาเปิดสอนในรายวิชาเพิ่มเติม ให้นักเรียนได้เรียนทุกชั้นเรียน เพื่อเป็นการปลูกฝัง สร้างจิตสำนึก ให้เป็นไปตามนโยบายของสถานศึกษาที่ว่า โรงเรียนคุณภาพ ความรู้ก้าวหน้า คุณธรรมก้าวไกล